ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับในวันนี้เรามาพบกันในบทเรียนนะคะ ที่ชื่อว่าการเขียนคำขวัญนะคะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ โดยคุณครู Thanyanan Luangchaiya นะคะ ทีนี้เราลองมาดูนะคะว่าคำขวัญนนั้นมีความหมายว่าอย่างไรนะคะคำขวัญมีความหมายว่าอย่างไร คำขวัญก็หมายถึง ถ้อยคำข้อความคำคล้องจองหรือบทกลอนสั้นๆเพื่อให้เราจำได้ง่ายนะคะโดยจะแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันนะคะประเภทที่หนึ่งคือถ้อยคำหรือข้อความที่เราแต่งขึ้นเพื่อเป็นเครื่องเตือนใจนะคะแสดงอุดมคติหรือเป้าหมายของกลุ่ม หรือองค์กรนั้นๆเช่นคำขวัญวันเด็ก คำขวัญประจำโรงเรียนนะคะคำขวัญวันเด็กคำขวัญประจำโรงเรียนอ่ะทีนี้ดูตัวอย่างอันแรกนะคะคำขวัญวันเด็ก นะคะคำขวัญวันเด็กนะคะเป็นคำขวัญที่นายกรัฐมนตรีในสมัยนั้นๆก็จะให้คำขวัญเพื่อให้เด็กๆนะคะ ไปท่องไปจำนะคะแล้วก็นำไปใช้ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คำขวัญว่ายังไงคะรู้คิดรู้เท่าทันสร้างสรรค์เทคโนโลยีนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อ่ะณปีปัจจุบันนะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คำขวัญที่ นายกรัฐมนตรีให้ก็ก็มีว่ายังไงคะเด็กไทยวิถีใหม่ รวมไทยสร้างชาติ ด้วยภักดีแล้วก็มีคุณธรรมนะคะคำขวัญวันเด็กอันนี้คือประเภทที่หนึ่ง เรามาดูประเภทที่สองนะคะคำขวัญนะคะหมายถึงถ้อยคำหรือข้อความที่แต่งขึ้นเพื่อบ่งบอกถึงเอกลักษณ์คุณสมบัติความโดดเด่นเช่นคำขวัญประจำจังหวัดนะคะคำขวัญประจำจังหวัดเรามาดูตัวอย่างคำขวัญประจำจังหวัดนะคะ เหนือสุดในสยาม ชายแดนสามแผ่นดิน ถิ่นวัฒนธรรมล้านนานะคะ ล้ำค่า อะไรคะพระธาตุดอยตุงอ่ะคำขวัญนี้นักเรียนคิดว่าเป็นคำขวัญประจำจังหวัด อะไรคะ อยู่ทางเหนือสุดของประเทศไทยเราเลย ใครตอบได้ จังหวัดเชียงรายนะคะจังหวัดเชียงราย เราลองมาดูนะคะ จังหวัดของเราคำขวัญว่าไงคะ ธรรมชาติน่ายน ภูมิพลเขื่อนใหญ่ พระเจ้าตากเกรียงไกร เมืองไม้และป่างาม ใช่ไหมคะ ทีนี้คำขวัญเรียนดี กีฬาดัง ปลูกฝังวินัย พลานามัยสมบูรณ์ เพิ่มพูนคุณธรรม เอ๊ะ เหมือนคุ้นๆเนาะ อันนี้เป็นคำขวัญอะไรคะนักเรียน คำขวัญประจำโรงเรียนตากสินราชานุสรณ์ของเรานะคะ หลักการในการเขียนคำขวัญนะคะ ข้อหนึ่ง เราจะใช้ถ้อยคำที่สั้นกระทัดรัด มีความหมายลึกซึ้งค่ะ ใช้คำตั้งแต่สองคำขึ้นไป แต่ไม่ควรเกิน สิบหก คำ เราแบ่งเป็นวรรคนะคะ ได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงสี่ วรรค เรามาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างคำขวัญ ที่ใช้ตั้งแต่สองคำขึ้นไป แล้วก็แบ่งเป็นวรรค เช่น พลังงานมีคุณค่า ช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ หลักการเขียนข้อที่สองคือเราต้องเขียนให้ตรงจุดมุ่งหมายนะคะนักเรียน เช่น ถ้าเราต้องการที่จะลดภาวะโลกร้อน เราก็จะแต่งว่าไงคะ พลังงานมีคุณค่า รู้รักษาให้ยั่งยืน อันนี้แบ่งเป็นสองวรรค จุดมุ่งหมายคือต้องการลดภาวะโลกร้อน ต้องการต่อต้านยาเสพติดนะคะ ก็มุ่งมั่นแก้ไขขจัดภัยยาเสพติดนะคะ คำสั้นๆกระทัดรัดนะคะ ตรงจุดมุ่งหมาย อ่ะ อันนี้อันสุดท้ายป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะ รักชีวิตพิชิตเชื้อแพร่ช่วยกันแก้แค่ล้างมือ อันนี้แบ่งเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้สี่วรรคนะคะ เราสามารถเป็น สองวรรค อันนี้เป็น สามวรรค อันนี้เป็น สี่วรรคได้นะคะ แล้วก็จุดมุ่งหมายเราเวลาเราแต่งเราก็ต้องแต่งให้ตรงตามที่เขาต้องการนะคะ ข้อสามค่ะ เราต้องเขียนให้ได้ใจความครบถ้วนนะคะ เข้าใจได้ทันที เช่น ล้างมือ กินร้อน ช้อนตรู แยกกันเราอยู่ รวมหมู่เราป่วย อันนี้เป็นคำขวัญที่ป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ครบถ้วนไหมคะ ล้างมือใช่ไหมคะ กินร้อน แล้วก็ใช้ช้อนของเราเอง ให้เราทำไมคะ แยกกันอยู่นะคะ แยกกันอยู่ แล้วก็ถ้ารวมหมู่เราเป็นไง ป่วยแน่นอน เพราะพิษของโควิด สิบเก้า เป็นไง อันตรายนะคะ น่ากลัวมาก ทีนี้ครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนช่วยกันนะคะ ช่วยกันคิดนะคะ ข้อหนึ่ง ป่าไม้มีคุณค่า จุดมุ่งหมายคือป่าไม้มีคุณค่า เราจะแต่งในลักษณะยังไงดี ป่าไม้มีคุณค่า อ่า สระอา โปรดรักษาอย่าทำลาย ใช่ไหมคะ จุดมุ่งหมายของเราคือเราต้องการที่จะรักษาไม่ทำลาย เพราะว่าป่าไม้นั้นมีคุณค่า ข้อสองค่ะน้ำไฟมีน้อยตอนนี้นะคะ น้ำไฟเนี่ยเหลือใช้น้อยมากแล้วเราจะต้องทำไมช่วยกันประหยัดใช่ไหมคะเราจะแต่งยังไงดีนะคะน้อยใช้คำว่าอะไรดีนะคะ อ่าใช้สอยอย่างประหยัดนะคะน้อยกับสอยได้ ขับรถถูกกฎอันนี้เกี่ยวกับการ นะคะใช้รถใช้ถนนนะคะถ้าเราขับรถถูกกฎจราจร มันจะเกิดอะไรขึ้นนะถ้าเราจะแต่งอ่าช่วยลดอุบัติเหตุกฎกับคำว่าลดนะคะ ข้อสี่ค่ะอ่านหนังสือวันละหน้าลงท้ายด้วยสระอา เกี่ยวกับการรณรงค์ให้เราอ่านหนังสืออย่างน้อยให้ได้วันละหน้าเนี่ย จะทำให้อะไรทำไมคะเพิ่มคุณค่าให้ชีวิตใช่ไหมคะ ข้อสุดท้ายค่ะยาเสพติดคือมารร้ายอันนี้เป็นการ ป้องกันใช่ไหมคะหรือว่าต่อต้านยาเสพติดไม่ให้มี ในสังคมไทยนะคะว่าเพราะว่ายาเสพติดมันคือมารร้ายเราจะแต่งว่ายังไงดีคะ หืมบ่อนทำลาย สังคมไทยอันนี้นะคะเป็นตัวอย่างนะคะในการเขียนคำขวัญ คุณครูมีการบ้านนะคะเพื่อเป็นการทบทวนบทเรียนว่านักเรียนเรียนแล้วเข้าใจหรือเปล่านะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือทักษะภาษาบท นะคะในในของป สาม นะคะหน้าห้าสิบแปดข้อที่สามนะคะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ให้นักเรียนเลือกคำมาสามคำที่กำหนดให้มาแต่งประโยคหรือเขียนคำขวัญในโจทย์นะคะให้แต่งประโยคหรือเขียนคำขวัญครูบังคับให้นักเรียนเลยก็แล้วกันนะคะว่าให้นักเรียนเขียนเป็นคำขวัญนะคะ ชาติพลังงานประหยัดน้ำไฟเนี่ย นะคะมีทั้งหมดอยู่ห้าคำแต่ให้เราเลือกเพียงสามคำมาเขียนเป็นคำขวัญนักเรียนจะแบ่งเป็นหนึ่งเป็นสองวรรคสามวรรคสี่วรรคได้แล้วก็ในคำนั้นไม่ควรจะเกินสิบหกคำ นะคะที่เราเรียนมาแล้วนะทำลงในหนังสือได้เลยนะคะ ฝากอีกข้อนะคะ ให้นักเรียนแต่งคำขวัญจากคำที่กำหนดให้อยู่ในหน้าที่หกสิบสองนักเรียนเปิดไปที่หน้าหกสิบสองนะคะ ข้อที่ห้านะคะข้อที่ห้า แต่งเติมคำขวัญต่อไปนี้ให้เป็นคำที่กระทัดรัดและคล้องจองกันนะคะเป็นคำขวัญประหยัดไฟวันละนิดอืมเกี่ยวกับการประหยัดพลังงานโดยเฉพาะให้เราประหยัดไฟวันละนิดนักเรียนจะแต่งเติมยังไงนะคะอีกสักหนึ่งวรรคเนาะ อันที่สองป่าไม้มีคุณค่า นะคะป่าไม้มีคุณค่า อันที่สามเดินวิ่งจงระวังนะคะสามหัวข้อนี้ฝากไว้นะคะให้นักเรียนทำลงไปหนังสือได้เลยนะคะ เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วก็ให้นักเรียนลงมือทำและอย่าลืมนะคะการบ้านที่คุณครูสั่งนะคะสองข้อใหญ่ๆทำลงในหนังสือเสร็จแล้วส่งที่ไลน์ส่วนตัวครูนะคะแล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหรือว่าเรื่องต่อไปนะคะสำหรับในวันนี้นะคะก็ ขอสวัสดีนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ